ทำไมต้องทำบายสีเหรอ บายสีนี่เป็นเครื่องสูง เครื่องเคารพสูง แล้วการทำบายสีนี่ในหนึ่งก็เป็นการเป็นอามิสบูชา อืมคือเครื่องดอกไม้ของหอมเครื่องสักการะบรรณาการ อ่าและอีกอย่างหนึ่งในการทำบายสีนี่มันเป็นการฝึก ฝึกตัวเองให้มีศีลสมาธิ เพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง อืม
ก็เลยต้อง
ก็เลยต้องจัดทำบายสีทำเอง อืม เพราะการที่เราทำบายสีเองเมื่อเรา ต้องการที่จะ ทำ ไหว้ครูบาอาจารย์มันจะแตกต่าง แตกต่างกับที่เราต้องไปเช่าซื้อจ้างเขาทำ เพราะเราเนี่ยทำด้วยจิตด้วยใจจริงๆ อืมทำด้วยจิตด้วยใจเป็นบรรณาการให้ครูว่างั้น เป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ใน ครูของเรา อืมในครูของเรา งานในวันพรุ่งนี้ก็เป็นงานไหว้ครู นะประจำปีของ ทางวัดเรา วัดป่าบ้านโป่งเราเพิ่งจะจัดขึ้นทุกปี เพราะหลวงปู่ถือว่า ทุกคนมีครู อืมอย่างสุภาษิต อ่า อีสานที่โบราณโบราณกล่าวไว้ท่านบอก คู่กก อืมคือคือคู่กกเนี่ยคือคุณของพระพุทธเจ้า เออคุณของพระพุทธเจ้านี่ทำไมเป็นครูแรกเริ่มก็เหมือนกับว่าท่านพระองค์เนี่ย รู้จักสัจธรรมความจริงที่มีอยู่ แล้วนำมาอบรมสั่งสอนถือเป็นครูแห่งสัจจะความจริงของโลก เออนี่คือคู่กก แล้วก็คู่เข่า คู่เข่าแก่แก่พ่อแก่แม่ ก็คือพ่อแม่ของเราจะสอนเราตั้งแต่เราสอนเรา พูดสอนเรากินสอนเราเดินสอนเราทุกอย่าง นี่อ่าอย่างคู่กกคู่เข้า อืม บาดนี้กา คู่ คู่กกได้แก่พระพุทธเจ้าคู่เข้าได้แก่พ่อแก่แม่คู่แก่ ได้แก่ผู้สอนวิชา เออเป็นงั้นเป็นคู่แก่เพราะครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสั่งสมประสบการณ์ความรู้มามาก อืมแล้วท่านจึงนำมาสั่งสอนจึงเรียกว่าครูแก่นั่นคือแก่ประสบการณ์แก่ความรู้ อ่า แล้วก็ครู <coughs> ผู้แก่นี่ เป็นผู้สอน อืม วิชา ผู้มนต์กลคาถาเนี่ยเป็นผู้สอนก่อไก่ อืมเพราะมนต์กลคาถาทุกอย่างมันก็ได้รับการสืบการต่อสั่งสอนมาเป็นอักขระพยัญชนะงั้นแม้แต่คนที่เรียนกอไก่ก็ สอนกอไก่เราก็เป็นครูมนต์ครูคาถาแล้วใครจะเอามนต์ดีมนต์ไม่ดีก็อีกเรื่องนึงนะอืม บาปก็บุญ ใหญ่กว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกในจักรวาลก็คือบาปกับบุญ เนี่ยเรารวมต้นทั้งหมดเราก็มีครูอยู่ห้าครูการจัดงานก็เป็นการระลึกนึกถึง เออเราดำเนินชีวิตใช้ชีวิตมาทุกวันนี้ เออเพราะเราได้ความรู้จากครูทั้งหลายเหล่านั้น อืมมันเป็นการปฏิบัติ เพื่อแสดงออกถึงความนอบน้อม ความกตัญญูกตเวทีขอต่อครูของเราทั้งหลาย อืมดังนั้นทุกคนก็มีครูการจัดงานของเราเนี่ยก็เป็นการระลึกนอบน้อมอืมถึงคำของครูที่เคยบอกคอยสอนเรา อืมให้เราอยู่ได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ อืม ในวัดของเราเนี่ยนะ อืมเป็นปีที่สิบแปด เป็นปีที่สิบแปด เราจะจัดงานทุกปีในเดือนกันยายน อืมในเดือนกันยายน
วันวันที่นี่คือช่วงนี้ของทุกปีเลยค่ะ
ปกติเนี่ยเราจะจัดเป็นเสาร์อาทิตย์ที่สองของเดือนกันยา อ่าเสาร์อาทิตย์ที่สองของเดือนกันยายน อืมแต่ปีนี้มีเหตุหลวงปู่ต้องเลื่อนมาเป็นสิบหกสิบเจ็ด อ่าสิบหกสิบเจ็ด อืมเป็นเสาร์อาทิตย์ที่สามของเดือนกันยา จ้ะอืม เพิ่งจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ กิจกรรมในวันพรุ่งนี้เราก็จะมีพิธีการเชิญครู อืมก็เหมือนการกล่าวคำสรรเสริญเชิญครูเข้ามาสู่ในมณฑลพิธี เอ่อ ลานธรรมหน้าพระธาตุศรีสุโธ เจ้ายอดธรรมของเราแล้วจากนั้นมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าภาษาอีสานที่มันบอกว่าร่งกวง หมายถึงการเชิญเอาญาณบารมีของครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมาสู่ลานอันเป็นมงคล อืมคำว่าควงก็คือลาน อืมร่งควงก็คือร่งล่างร่งสนาม เออเป็นอย่างนั้นแล้วจากนั้นเราก็ อืมพิธีของเรา หลังจากเรา ร่งควงแล้วแล้วก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์ และตอนกลางคืนเราก็จะเป็นการสวดสาธยายพระพุทธมนต์พระปริตรต่างๆและที่สำคัญในปีนี้เนี่ย หลวงปู่ได้ แต่ง ครู อ่า เศรษฐีนวโกฏ อืมเราจะสมโภชกันไปจนถึงสว่าง ไปจนถึงสว่าง อืมแล้วก็ในวันที่สิบเจ็ดก็ถึงจะเป็นการ บวงสรวง ถวายบรรณาการ แก่ครูบาอาจารย์แล้วเป็นการ รับ เหมือนกับรับพร อ่าเหมือนกับการรับพร นะครับปีนี้เป็นปีพิเศษเนี่ย อืมเป็นปีที่พิเศษเนี่ย
วันที่สิบเจ็ดนี้เริ่มพิธีเริ่มตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่เช้าเลยเราจะต่อเนื่องจากคืนวันที่สิบหก อืมตั้งแต่พรุ่งนี้ก็ประมาณสัก อ่า เริ่มเริ่มเชิญครูเนี่ยปีนี้พิเศษจริงๆคือเราจะตั้งริ้วขบวนแห่เชิญครู
อืม
ซึ่งไม่เคยทำ
อ๋อ
อ่าปีนี้เป็นปีพิเศษมากๆดังนั้นคนทุกคนก็มีครูกันงานนี้เราไม่จำเพาะเจาะจงว่าคุณก็ต้องเป็นลูกศิษย์อะไรนะทุกคนมีครูเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาร่วม เพื่อทำความดีความงามให้เกิดบุญกุศล นะเป็นอย่างนั้น
ไม่เจอ
ใครได้ เจอใครได้ฟังใครที่อยู่ใกล้ใครที่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อืมทุกคนมีครูก็อยากให้ร่วมในงานพิธีในคราวครั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญู ความ กตเวทีต่อคุณครูบาอาจารย์ซึ่งหมายถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพ่อของแม่และคุณของความรู้ทั้งหลายทั้งปวง โดยทั่วหน้ากันทุกคน อืม